สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับการแกะลองแบบบ้านๆกับวายอีกแล้วนะคะ ก็คือมีการลง cushion มาแล้วนะคะ เพื่อที่จะมารีวิวตัวนี้ที่เขียนคิ้วตัวอ้วนๆนะคะ จาก Maybelline นั่นเองนะคะ คือ เขาส่งมาให้สักพักนึงแล้วนะคะ แล้วก็อยากรู้มากว่ามันเป็นยังไงยังไม่เคยเอามาลองกับคิ้วจริงๆเลยนะคะ ว่าได้มาทั้งหมด3สีนะคะ คือเบอร์1อ่ะอยู่ไหน BR1 นะคะ BR2 นะคะ แล้วก็ BR4 ซึ่ง3ไปไหนไม่รู้เขาให้มา3อันนะคะ นี่นะคะ BR1 BR2 แล้วก็ BR4 นะคะ ซึ่งหัวเขาจะเป็นหัวเหมือนแบบ ปากกา ดินสอ สีเทียนอะไรประมาณนั้นนะนะคะ ก็จะเขียนหัวนี่คือเขียนรอบเดียวมันก็จะได้หัวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับมือใหม่ คือเราไม่ต้องมีโครงมีอะไรมากมาย ก็คือลากปึ๊บไปเลยแล้วก็จบเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวว่าจะมาลองที่ BR1 แล้วกันนะ สีเข้มสุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองลากก็จบเลยอย่างที่เขาบอกกันบ้างว่ามันจะ work ไหมนะคะ ก็ เริ่ม ปึ๊บ ลากตามโค้งคิ้วของเรา จบไหม เข้าไป จบไหม ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าตัวหัวคิ้วเราจะทำยังไงอะ ต้องหาแปรงอื่นมาเกลี่ยให้มันอ่อนลง อ่ะได้แปรงแล้วค่ะ ได้แปรงมาช่วยนางก็ดีขึ้นนะ เหมือน สามารถบังคับทิศทาง คือเหมือนเนื้อเป็นเนื้อแว็กซ์สามารถเกลี่ยได้นะคะ แต่ว่าเรา อย่างนี้เหรอ ไม่เคยคิ้วตรง <laughs> ขนาดนี้มาก่อนอ่ะเดี๋ยวรออีกข้างหนึ่งแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อแว็ก ก็เขียน เอาจริงมันก็ โอ้โห มันก็จบเลยได้ในขั้นตอนเดียว แต่ว่ามันไม่เป๊ะไง เงี้ย โอ้โห เป็นไม่เหมือนกัน คือ มันก็พอได้ มันก็เหมือนกับเป็นการถมสีลงในช่องว่างนึกออกไหมถามว่ามันใช้งานได้จริงไหม มันก็ใช้งานได้จริง แต่ว่าต้องสำหรับคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นจริงๆแล้วไม่ได้มีความซีเรียสในเรื่องของความคมหรือขอบหรืออะไรหรือทรง อันนี้ไปได้ตัวช่วยมาเป็น cotton bud นะคะ เราจะมาวาด เส้นให้คมด้วย cotton bud ได้โย โอเค เอาเป็นว่า ดินสอเขียนคิ้วมันใช้ได้จริง แต่ว่าเราต้องมีผู้ช่วยเป็น cotton bud ค่ะ เกลี่ยหัว อย่างนี้ ด้วยความที่มันเนื้อแว็กซ์มันสามารถเกลี่ยได้ก็ถือว่าเป็นข้อดี แต่ว่า <laughs> คือมันบังคับให้เป็นทรงเดียวกันค่อนข้างยาก เพราะว่าไอ้ตรงหักตรงนี้มันก็ควรจะมีการหักเกิดขึ้นนึกออกไหมแต่ว่า ด้วยความทู่ของมันแล้วว่าเราจะบังคับยากอะค่ะถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้อันนี้จริงๆนะ เราก็อาจจะต้องเพิ่มฝั่งนี้ให้มันเหมือนฝั่งนั้นฮะ อ่ะได้แล้วแต่ท้องคิ้วแบบ มันยากกว่าเดิมอะใช้เวลาเยอะกว่าการใช้ดินสอเขียนคิ้วทั่วๆไปหน่อยๆนะคะ เอาหางกุดไปแล้วเอาอยู่เลอะอีก อ้าย พวกเธอมันเหนื่อยมาก <laughs> คือข้างซ้ายเราจะถนัดเขียนมากกว่าอาจจะดูดีกว่า แต่ข้างขวาเนี่ยทรงคิ้วไม่ค่อยเป๊ะอยู่แล้วนะคะ แล้วพอมันต้องมาเขียนด้วยดินสอแบบนี้เนี่ย โอ้ ยากอะทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง <laughs> มันสามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้สะดวกอะคือรู้สึกว่าใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบทั่วๆไปดีกว่า แต่ชอบเนื้อและชอบสีของเขามาก นี่นะเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะแบบว่าเป็นดินสอแท่งหมุนๆขึ้นมาอย่างนี้ แต่ลองคิดภาพว่าเราเหลาไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์สำหรับเหลามานะคะ แล้วถ้าเวลาเราใช้อะมันก็ต้องกุดลงไปเรื่อยเป็นแบบหัวแบนๆเหมือนลิปสติกอะมันจะเขียนยังไงอะในอนาคตที่เป็นแบนแล้วอะไรเงี้ย คือนะวันนี้มันยังเขียนได้ แต่ว่าในอนาคตที่มันหมดลงไปเรื่อยมันเขียนไม่ได้แน่ๆนะคะ รู้สึกอย่างนั้นนะคะ แล้วถ้าเราใช้เป็น แปรงนะคะ มาเขียนเขาโอ้โห เนื้อมันไม่ได้เป็นครีมมาก มันเหมือนเป็นการขุด สมมติว่าเขียนเริ่มตรงนี้เลย เฮ้ย ดี ดี อ่ะ เนื้อแว็กดีมากทุกคน เนื้อดีสีดี มันไม่ได้เกิดมากับคู่กับแปรงใช่ไหมอะ แต่มันใช้แปรงแล้วดีมาก ดูสิ โอ้โห เนื้อดีสีสม่ำเสมอเขียนลื่น ไปอีก โอเค เอาเป็นว่าตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบแว็ก จะพูดยังไงดี จะแนะนำมือใหม่ดีไหมอะคือมือใหม่ว่าแนะนำให้ไปซื้อดินสอเขียนคิ้วแบบฝุ่นที่มันใช้ง่ายลบง่ายดีกว่านะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือถ้าจะซื้อมาหรืออยากได้ติดทนที่มันเนื้อแว็กจริงๆก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าลองแล้วหรือว่าไม่โอเคนะคะ อย่างที่ว่าลองทำเนี่ย ก็สามารถใช้แปรงได้ ใช้แปรงแล้วดีมาก แต่ว่าตรงนี้อาจจะเยินนิดนึงนะ ตรงนี้หัวแบบมีรอยบักๆใช้ไปนะคะ แต่เนื้อลื่นเกลี่ยง่าย แล้วก็สามารถใช้แปรงได้ดี เฉยเลยอะ อะถ้าใครมีแปรงแล้วก็ไม่ได้หมายว่าจะ ใช้อะไรยังไงก็สามารถที่จะซื้อมาใช้ได้สำหรับตัวนี้200 นิดๆเท่านั้นนะคะก็มีทั้งหมด3สีนะคะ เลือกเอาตามที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเขียนบนหน้าให้ดูแล้วกัน อันนี้ที่เขียนอยู่คือเบอร์1ใช่ไหม อันนี้เบอร์2ค่ะ อ่ะเบอร์2ก็คืออ่อนลงมาหน่อยนะคะ และสุดท้ายเบอร์4ไม่มีกระจกด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะอ่ะ1 2 3เอ้ย1 2 4นะคะ ก็เลือกเอาตามสีผม ส่วนตัวใช้ได้ทั้ง2สี สีอ่อนเกินไปมันจะไม่เข้ากับคนผมดำ ก็ ใช้ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาแกะลองบ้านๆให้ดูกันนะคะหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังสนใจตัวนี้อยู่นะคะ วันนี้พี่วาคิ้ว5ชั้นนะคะ ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ